ว่เล็กเีเล็กฮาเล็กดปุตมดตกกดิกว่เนะไแค่นยได้ลลำพูมันะลำพูเนี่ยันแพลลำพูเนี่ยอะตะเกเนี่ตุ้ตุดลอด้ลำใหญตามาอะไแค่นปล้ลำใหตาปนี่เดได้เยมัน่ะนีเนปะท่อลำใหตาเไแค่ปกชาด้มนะปกชานีว่าชลเล็กลอมุจมันะชลาจะชอบใอีมาแค่นี้ไว้มาชลอเล็กลองมือมะแล้แค่ก็จะมันยังลยชาวเอรบริสัมนะอลำใหยุ่งสุดๆได้ปมาที่ีซ ก็เดาะก็เีนแล้วิ่งมลใจมันจะาไม่ต่อลำใจตายอะไรมาเอกลเรางไถ้าลาดตนะหรองั้นเราำยงสๆเลยครับกันตัวใจกันเลียนน่ะแหละแค่ไปแค่ไปคลยกันดูแจงนั่แหละทุ่น่ไอ้แก่นโปล่ลำใจกลับบูมอ่ะใช่ไอ้แ่นลำใจซ้ำอ๋อเอ๊ะของ้ัลโหลบูมอ่ ถาอเขาเล่าวอัเนี้ยะเลยอให้ดูน่นะิตุชุีดชุมาซาร้วนรสจีจดเรอกซากาะอะไรต้นไม้หรือว่าดูต้นอะไรดูกว่านี้ต้นอไรเนี่ยแล้วแบบางบ้าบ้าไม้หรว่ามันนะแทกตลอดขึ้นเลยต้ลียมันะมันจะาตาออลลังไยตะแน่เนี่ยไปเรองลพูนนะหัวไม่ดอนออลลางไยตะเนี่ยบ้า

มาให้ไปกินยูังไง่เนี่ยว่าจ่ยามาามาลำเจมันะ่าทำได้ชาวว่าที่เนี่ยเชื่อด้ดิตาตะกรองเนี่ยติโลเนี่ยแค่เนี่ยถ้าป่วยวะถ้าไมกินเนี่ยชีซาบะชีชิยิบะถาไม่ไกนวันเนี่ยจะชิดจาน ข่าดีที่29 24 25วันนี้ไม่ค่อยดยีที่ฐานเถิด้วยครับนี่เพื่อพเราน้อยตอนนี้กินตุยาน,นี่สมายแกได้ลำใหญ่หมดโอ้ยไ,ได้ลำคูมุมเลย๋ยลำใหญ่จ้ามั้ลำใหญ่ใอาจจะมีต้นลำใหญ่ทั้งหมดกี่ต้นครับที่เนี่ยหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยต้นประมาณนะครับน่าจะมากกว่านั้นอ่ะกเทาว่าทุตียานย่งร้อยว้าว อาจารย์ดูเดยคนเดียวหวเหรอดูด้วยกันกี่คนคนเดียวกันคนเดียวคนเดียวกวเทยด็เอาเอาเออดรบอกวเราจ่อยลำใหเราจ่อยกวาดเทย์เดียก็แต่ว,ว่าใส่ใส่ทีละทีละห้ใส่ทีละโซนเป็นฤดูกาลไปครับอืฤดูกาลหนึ่งใส่ทีละ50าสีะห้ต้นครับตอแล้วต่อต่อต่อมาทุ่างชี้ว่าหน่อยโอเคมาเราเพ่มตัวดนนั่งกุนาจะจะเาเิไหมดดโนบบ่ที ลำยายเจ้าของลำยาค่ะได้แกะกรเช้าข้าทะลดช่่อด้วยสาธุวะโอเคสอมนาทีอะแกะแบบบดได้เยอดิโอเคบายแล้วเจอกันที่เดียววันนี้บ๊ายบายวันนี้เราไปกินข้าวดีกว่าอาจารย์